มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประเด็นที่เสกโลโซถูกพิพากษาจำคุก 2 ปี 18 เดือนที่เรือนจำพิเศษมีนบุรี ตามที่เสนอข่าว เราจะเห็นคนรอบข้างอัปเดตชีวิตของหนุ่มเสกที่เรือนจำมีเลี้ยงไอติมเพื่อนๆ แล้วก็แชร์อาหารที่ครอบครัวเอามาเยี่ยมให้เพื่อนๆได้ทานด้วยนะคะ ล่าสุดนิกกี้ณฉัตรได้เล่าความน่ารักของหนุ่มเสกผ่านทางช่อง YouTube บอกว่าพี่ๆผู้คุมเขาบอกว่านิกกี้ไม่ต้องห่วงพ่อนะ ตอนนี้พ่อมีเพื่อนแล้ว เพื่อนก็คือพี่เสก พี่เสกเป็นเพื่อนกับพ่อ เราก็ดีใจมาก กีตาร์ในห้องผู้คุมก็มีลายเซ็นพี่เสก เขาบอกว่าพี่เสกน่ารักมาก พอไปเจอพี่เสก ไม่ได้ถามพ่อว่าสบายดีไหม ไปถามพ่อว่าจริงไหมพ่อที่บอกว่าพี่เสกอยู่กับพ่อ พ่อบอกว่าจริง อยู่ติดกันเลย นอนข้างกันเลย เขาบอกพี่เสกเฟี้ยวมาก อยู่ได้แล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องห่วงพ่อเรื่องตังค์เพราะว่าทุกวันนี้พี่เสกเลี้ยงข้าวพ่อทุกมื้อ ขอเพลงได้พี่เสกร้องเพลงให้ฟัง เมื่อก่อนพ่อผมเขาเศร้า รู้สึกว่าทำไมต้องมาติดอะไรอย่างนี้ พอทุกวันนี้เขาเริ่มหายเศร้าแล้ว ขอบคุณพี่เสกที่เป็นเพื่อนพ่อผม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ